สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งค่ะ เพิ่นเปิดให้พี่น้องประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะคะ ได้ตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งสสก่อนถึงมื้อเลือกตั้งสามช่องทางนำกันค่ะ ซึ่งมื้อนี้เป็นมื้อแรกในการเปิดให้ตรวจสอบค่ะ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งนะคะ ขอประชาสัมพันธ์เชิญชวน พี่น้องประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งค่ะ ได้ตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรการเป็นการทั่วไปนะคะพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเพิ่นได้กำหนดมื้อเลือกตั้งนั่นก็คือ วันอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่ แปดโมงเช้าจนฮอด ห้าโมงแลงค่ะ แล้วกะกำหนดมื้อเลือกตั้งล่วงหน้า นั่นก็คือวันอาทิตย์ที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เฮาสามารถตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งได้นะคะ ตั้งแต่มื้อนี้ล่ะค่ะ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป ผ่านช่องทางต่างๆ สาม ช่องทาง เอามีช่องทางใดแน่พี่ยาคะ
แม่นค่ะ สามารถมีช่องทางดังนี้ค่ะหนึ่งก็คือให้ตรวจสอบรายชื่อจากบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งได้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือว่าสสค่ะด้วยตนเองณที่เลือกตั้งณศาลากลางจังหวัดณที่ว่าการอำเภอที่ทำการเขตที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบล
ค่ะ
หรือว่าสำนักงานเทศบาลที่ทำการผู้ใหญ่บ้านหรือเขตชุมชนใกล้บ้านสองค่ะการตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งได้ที่เว็บไซต์ของสำนักบริหารการทะเบียนเข้าไปที่เว็บไซต์นี้เนาะค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท บี โอ อาร์ เอ ดอท ดี โอ พี เอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะหรือผ่านแอปพลิเคชัน Smart Vote ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนาะค่ะหรือสามค่ะสามารถตรวจสอบจากหนังสือแจ้งเจ้าบ้านหรือว่าสส หนึ่งทับหกนี่แหละค่ะกรณีที่บ่พบชื่อหรือว่ามีชื่อผู้บ่มีสิทธิ์เลือกตั้งปรากฏอยู่ในบัญชีรายชื่อให้ยื่นแบบคำร้องแจ้งเพิ่มชื่อหรือคำร้องถอนชื่อต่อนายทะเบียนอำเภอหรือนายทะเบียนท้องถิ่นสำหรับการตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งผ่านระบบออนไลน์ก็สามารถเฮ็ดได้อย่างสะดวกและก็รวดเร็วค่ะเพียงแค่เฮากรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนสิบสามหลักนี่แหละค่ะ
ค่ะ
ก็สามารถเข้าถึงข้อมูลแสดงรายชื่อที่เฮาเนี่ยมีสิทธิ์วันที่เลือกตั้งจังหวัดและก็เขตที่มีสิทธิ์สถานที่สิไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งโดยสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้ทางเว็บไซต์สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ดับเบิลยู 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 ดอท อี ซี ที ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สายด่วน หนึ่งสี่สี่สี่ ค่ะ
ค่ะ เอาสามช่องทางนำกันนะคะ ช่องทางแรกตรวจสอบโดยเจ้าของเองนาคู่หาเลยก็ได้ หรือว่าสิไปนาสารกลางนาที่ว่าการอำเภอนาอบตนาเทศบาลไปได้หมดนะคะสองทางออนไลน์ค่ะ
ค่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท โบรา ดอท โดปา ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือว่า Smart Vote นะคะ เข้าไปแอปพลิเคชันนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ส่วนอันที่สามค่ะ เพิ่นสิมีหนังสือแจ้งมาตัว มีจดหมายแจ้งมาเบิ่งดูมีชื่อเจ้าของบอขั้นบ่มีนะคะ
แมน ค่ะ
เกิดการสงสัย เอ้า ซื้อข่อยไปอยู่ไสไปเฮือนหลังใดนะคะกะติดต่อสอบถามได้นะคะ
แมน
ที่คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเจ้าของ หรือว่า ดับเบิลยู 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 ดอท อี ซี ที ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือสายด่วน หนึ่งสี่สี่สี่ นะคะเอา
แมนค่ะ
ตรวจสอบสิทธิ์เจ้าของเด้